คือเราเข้ามาในสวนป่าเราจะสังเกตว่าจิตจะสงบนะ รู้สึกว่าเราจะมีความสุขนะครับ ธรรมชาติเนี่ยมันมี ส่วนทำให้จิตใจเราเนี่ยสงบไปถึงครึ่งหนึ่งเลยนะครับ ธรรมชาติ บรรยากาศครับสวนป่า นะครับเหมาะที่เราจะมา ปฏิบัติธรรมมาเดินจงกรมนั่งสมาธิครับผมนะ นะครับมีสวนป่าธรรมชาติครับผม เนี่ยฮะ ร่มรื่นดีครับ มาปฏิบัติธรรมมาเดินจงกรมมานั่งสมาธิ มาสวดมนต์นะ จิตใจเราก็สงบครับ ชีวิต อ่ามาปีก่อนเคยไปนอนที่นี่ใช่ปีปีก่อนเคยไปนอนนี่ พี่หมอจำได้นะ ผมชอบแบบนี้พี่ชอบแบบนี้ ชอบนอนแบบนี้ ครับ ร่มรื่นดีฮะ ครับร่มรื่น ทุกสิ่งอย่างเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปครับผม ตามเหตุตามปัจจัยครับ เออสดชื่นแจ่มใส ครับผมนะ ทำใจให้สงบสงบนะครับมีอารมณ์อยู่กับปัจจุบันนะครับ ไม่ต้องไปวิตกกังวลถึงอนาคต ไม่ต้องไปอะไรวนถึงอดีตครับ อยู่กับปัจจุบันทำใจให้สงบ อารมณ์แจ่มใสครับ นี่คือธรรมชาติ ร่มรื่น นี่กุฏิหลวงปู่ฮะ สระน้ำ เออขาวสุครับเอาบุญฝากท่านนะครับ นะครับกุฏิกลางน้ำของหลวงปู่นะครับผม
ตอนนี้มี เป็นพระประจำวัด
อ่าน่าจะมีพระมาจำวัดอยู่ ครับ